หากคุณชอบความรักแบบเร่าร้อน คุณต้องไม่พลาดที่จะมีความรักกับกลุ่มราศีเมษสิงห์ธนู สามราศีนี้เป็นราศีธาตุไฟ ไฟรักอันร้อนแรงจุดติดได้ค่อนข้างง่าย รักแล้วไม่ค่อยเปลี่ยนใจที่สำคัญถูกใจคือใช่เลย กลุ่มนี้เขาจะเป็นนักรักนักทุ่มเท เป็นนักรักสายปฏิบัติ ชอบความสนุกสนาน ครื้นเครงไม่ชอบเรื่องซีเรียส และหากคุณอยากจะได้ใจเธอ คุณต้องให้ความไว้วางใจ ให้ความจริงใจ เชื่อมั่น ไม่ทำให้เธอเครียดและวิตกกังวล คุณต้องกล้าอวด คุณต้องกล้าโชว์ ความสัมพันธ์ของเราในโลกออนไลน์ เน้นความรักแบบเทิดทูนบูชา และหากอยากมีเสน่ห์มัดใจชาวราศีนี้มากยิ่งขึ้น คุณต้องรู้จักดูแลตัวเอง รู้จักทำมาหากิน ต่อยอดอนาคตร่วมกัน ทำให้ความรักนี้กระชุ่มกระชวย หากิจกรรมทำร่วมกันบ้าง เป็นผู้รับฟังที่ดีบ้าง เพราะราศีนี้ค่อนข้างใจร้อนอารมณ์ร้อน และหุนหันพลันแล่น เป็นความอบอุ่น เป็นความสบายใจ แค่นี้คุณก็ได้ใจเธอไปเต็มๆแล้วค่ะ